คุณคุณ คุณลืมกระเป๋านะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ เอ่อ นั่นโทรศัพท์ของฉัน ฉันขอคืนนะคะ
เออ ผมคงคืนให้ไม่ได้หรอกนะครับ
นี่มันอะไรของคุณเนี่ย นั่นมันโทรศัพท์ของฉันนะคะ
มือถือของคุณเนี่ย น่าจะขายได้เยอะนะครับ ผมต้องการใช้เงิน ผมผมขอโทษนะครับ
คุณคุณนั่นโทรศัพท์ของฉันนะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
คงรอดแล้วว่ะ ต้องรีบเอาโทรศัพท์นี้ไปขายแล้วล่ะ พี่ครับพี่ครับ เออผมเอามือถือมาขายให้พี่นะครับ พี่ซื้อไหมครับ
นี่น้อง ไปขโมยโทรศัพท์ใครมาหรือเปล่าเนี่ย ไปโรงพักกับพี่มา
เอ้ยพี่ครับผมไม่ได้ไปขโมยใครมานะครับ พี่ครับ เฮ้ย เอ้ย ผมขอโทษครับพี่
ทีหลังก็เดินระวังระวังหน่อยแล้วกัน
เออพี่ครับพี่ครับ ผมมีมือถือมาขายพี่ครับพี่สนใจไหม พอดีผมอยากได้เงินไปรักษาลูกสาวนะครับ
ไอโฟน สิบสาม ราคามือสองตอนนี้ก็ประมาณ แปดพัน เอาปะ
แปดพันเหรอ เอาครับ
แล้ว โทรศัพท์เนี่ย น้องไปเอามาจากไหนอ่ะ ไม่ได้ขโมยมาใช่ปะ อ่ะ
เออขอโทษนะพี่ คือผมเปลี่ยนใจไม่ขายแล้ว
เอ้า ทำไมอ่ะ งั้นพี่ให้เก้าพันเลย เอาไหม
ไม่เอาครับ คือมือถือเครื่องนี้ ไม่ใช่ของผมครับ คือ ผมไปขโมยเขามาครับ
เกือบซวยแล้วไหมล่ะ
จะมาเป็นคนดีอะไรตอนนี้วะเนี่ย คุณครับ เดี๋ยวก่อนครับ
นี่คุณ คุณได้โทรศัพท์ของฉันไปแล้ว คุณยังต้องการอะไรอีกล่ะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันขอร้อง ฉันกลัวแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับ คุณใจเย็นๆครับ ผมผมจะเอามือถือมาคืนครับ
ไหนคุณบอกว่าคุณต้องการเงินไม่ใช่เหรอ
เอ่อ ผมต้องการเงินก็จริงครับ แต่ผมเพิ่งมาคิดได้ว่า ผมไม่ควรจะขโมยของของใครนะครับ ผมรู้นะครับ สิ่งที่ผมทำมันผิด แต่ผมเพิ่งมาคิดได้ว่า ผมไม่ควรจะขโมยของของใครนะครับ ผมรู้นะครับ ว่าสิ่งที่ผมทำมันผิด ผมไม่ได้อยากขโมยของของใครจริงๆครับ นี่ครับ
แล้วทำไมคุณถึงมาอยู่ในสภาพนี้ล่ะ
เออ คือเมื่อก่อนผมเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถนะครับ ทำให้ผมมีเงินเยอะแยะมากมาย แต่มันก็ทำให้ผมหลงระเริงไปกับมัน ผมติดเหล้าอย่างหนัก จนทำให้ครอบครัวตัวเองพังนะครับ และตอนนี้ลูกผมก็ไม่สบาย ผมต้องหาเงินมารักษาลูกนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินโดยวิธีไหน ผมเลยต้องมาขโมยของแบบนี้ ยังไงผมก็ขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ขโมยของคุณและทำไม่ดีกับคุณ ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันก็ต้องขอบคุณคุณด้วยที่เอาโทรศัพท์มาคืนฉัน เออ คุณ พอดีว่าแฟนฉันเปิดอู่ซ่อมรถน่ะ คุณสนใจไปทำงานที่นั่นไหม
จริงเหรอครับ เออ แต่ แต่ ผมเคยขโมยของของคุณนะครับ คุณจะไว้ใจผมเหรอครับ
ทุกคนควรได้รับโอกาส แล้วอีกอย่าง ตอนนี้คุณก็ได้สำนึกผิดแล้ว พอดีว่าฉันมีธุระต่อนะ งั้นเอาอย่างนี้นะ นี่นามบัตรของฉัน พรุ่งนี้ก็มาพบฉันตามที่อยู่นี้ได้เลย คุณจะได้มีงานทำ
ขอบคุณครับ
ส่วนนี่ คุณก็เก็บไว้รักษาลูกคุณนะ แล้วก็เอาไว้ซื้ออาหารอร่อยๆให้ลูกคุณกินด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณแทนลูกสาวผมด้วย เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
อย่าคิดตัดสินใครจากการกระทำที่ผ่านมา เพราะเราทุกคนก็เคยทำผิดพลาด ไม่มีใครบนโลกนี้สมบูรณ์แบบ